สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดตกค้างนัดที่ สาม นั่นเองฮะประจำเช้าวันศุกร์ที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบ ก็ปรากฏว่าโอลิมปิกมาร์กเซยครับแพ้คาบ้านให้กับแซงเอเตียนไป ศูนย์สอง ครับ โดยที่วันนี้เกมของทีมเยือนครับได้ สอง ประตูชัยจากทางโลแมงอามูมาแล้วก็เดนิสบูอองกานั่นเองครับ โอ้ต้องบอกเลยว่ามาร์กเซยที่ว่าแน่ครับ นัดที่แล้วบุกไปเอาชนะปารีสครับ วันนี้มาแพ้คาบ้านให้กับทีมที่ร้อนแรงอย่างแซงเอเตียนไปซะอย่างนั้นนะฮะ นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ฮะทุกทีมผ่านไปแล้ว สาม เกมด้วยกัน อันดับหนึ่งก็เป็นแซงเอเตียนครับ โอ้โห ฟอร์มดีเหลือเชื่อเลยนะ สาม นัดชนะรวดเลยเก็บไป เก้า คะแนนเต็ม ยิงได้ หก ยังไม่เสียประตูเลยนะฮะ อันดับสองเป็นแลนครับ มี เจ็ด คะแนน อันดับสามโมนาโก เจ็ด คะแนน อันดับสี่ลีลมี เจ็ด คะแนนเหมือนกันก็สำหรับโอลิมปิกมาร์กเซยเมื่อคืนนี้หลังจากแพ้ไปก็อยู่ที่ แปด เหมือนเดิมครับ ก็เก็บไป หก คะแนน ในขณะที่ครึ่งตารางล่างเนี่ยก็ที่น่าสนใจก็จะมีลียงครับยังอยู่ที่ สิบเอ็ด มี สี่ คะแนน แชมป์เก่าปารีสแซงต์แชร์แมงอยู่ที่ สิบห้า มี สาม คะแนน แล้วก็ สาม อันดับสุดท้ายครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดดิชง สตาร์บุกก็ยังเก็บแต้มกันไม่ได้เลย เดี๋ยวแวะมาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ก็เป็นเมมฟิสเดปายของลียงที่ซัดไป สี่ ประตู ในขณะที่นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดก็เป็นอาโนนอแดงของทางแซงเอเตียนนี่แหละที่จ่ายไป สาม ลูกด้วยกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมลีกเอิงในเกมที่ สี่ ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะ เริ่มกันที่คืนวันศุกร์นี้ก่อนเลยครับ ก็จะมีโอลิมปิกลียงพบกับนีม คืนวันเสาร์มีลองเจอบอกโด แล้วก็แลนพบกับโมนาโก ส่วนวันอาทิตย์ก็จะมีนีสเจอปารีสแซงต์แชร์แมง แบรสพบลอริยง เอฟ ซี เมตเจอกับทางแรง มงปริเย่เปิดบ้านเจอกับอองเช่ สตาร์บุกเจอดีชง น้องเจอแซงเอเตียน แล้วก็โอลิมปิกมาร์กเซยพบกับลีล